เศรษฐกิจในปีนี้ไม่มีทางดีแน่นอน เรายังไม่ได้เห็นสัญญาณเชิงบวกอะไร เรายังไม่เห็นมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐอะไร ฉะนั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนในปีนี้น่าจะเป็นเรื่องดีที่สุด ก็ถือว่าเป็นข้อมูลจากฝั่งผมแล้วกัน เพื่อเอาไปประกอบการวางแผนธุรกิจที่จะเกิดขึ้นต่อไปในปีนี้ ก่อนอื่นต้องสวัสดีปีใหม่พี่ๆคนทำร้านอาหารแล้วก็คนทำธุรกิจที่ตามช่อง Torpenguin ทุกคนนะครับผมว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกช่องที่เกี่ยวกับธุรกิจก็พยายามจะมาเล่าเรื่องว่าเทรนด์ในปี 2025 เป็นยังไง เศรษฐกิจในปี 2025 เป็นยังไง ช่องเราก็เหมือนกันครับ เราก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่ก็ต้องบอกว่าไม่มีใครสามารถฟันธงเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นแบบ 100% ได้หรอก เพราะว่าขึ้นว่าเป็นเทรนด์ในอนาคตมันคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่อย่างน้อยเราเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเตรียมไว้ก็ดีกว่า ส่วนในมุมมองธุรกิจร้านอาหารที่ทีม Torpenguin ได้ไปเจอมาจากการเดินทางไปทั่วประเทศไทยในตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาหลังช่วงโควิด แล้วก็ได้ติดตามสถานการณ์ในภาพรวมมาตลอด ผมว่าเรื่องแรกที่เราจะต้องรู้เลยก็คือเศรษฐกิจในปีนี้ไม่มีทางดีแน่นอน เรายังไม่ได้เห็นสัญญาณเชิงบวกอะไร เรายังไม่เห็นมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐอะไร ฉะนั้นให้รู้ไว้เลยว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนในปีนี้น่าจะเป็นเรื่องดีที่สุด ส่วนในมุมเทรนด์ของธุรกิจร้านอาหารก็จะเป็นสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาเองแล้วกัน ไม่อยากจะบอกว่าไปทำ research มา จริงๆก็ไปหาข้อมูลไปพูดคุยกับคนในวงการมา ว่าเอ๊ะดูทิศทางแล้วมันน่าจะเป็นแบบไหน ก็ถือว่าเป็นข้อมูลจากฝั่งผมแล้วกัน เพื่อเอาไปประกอบการวางแผนธุรกิจที่จะเกิดขึ้นต่อไปในปีนี้กันนะครับ ข้อแรกผมว่าน่าจะเป็นปีทองของตลาดสตรีทฟู้ดนะ ต้องยอมรับแหละว่าตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาตลาดสตรีทฟู้ดก็เป็นตลาดที่มีความน่าสนใจ ปีนี้จะเป็นปีที่ผมว่ากำลังซื้อของคนจะน้อยลง คนจะออกไปกินข้าวนอกบ้าน เป็นเฉพาะเนื่องในโอกาสพิเศษหรือสำคัญต่างๆ โดยเฉพาะอาหารที่ point ราคาสูงหรือ average check ค่อนข้างสูงเนี่ย คนอาจจะยังกินอยู่นะ แต่ว่าเขาน่าจะเลือกมากขึ้น เขาน่าจะคิดมากขึ้น แต่ยังไงก็ตามคนไม่ทำกับข้าวกินเองที่บ้านแน่นอน ถ้าปกติเขาไม่ทำกับข้าวกินเองที่บ้าน แล้วเขาจะกินอะไรล่ะ เขาจะหันมากินสตรีทฟู้ดมากขึ้น แต่ต้องบอกว่าสตรีทฟู้ดที่จะหันมากินมันก็จะเป็นสตรีทฟู้ดที่ไม่ใช่สตรีทฟู้ดปกติ เขายังอยากได้อะไรดีๆ กับชีวิตที่ไม่ใช่ functional value หรือว่า functional benefit เขาจะมองหาอะไรที่ตอบโจทย์ข้างในจิตใจของเขา ตอบโจทย์ความรู้สึกของเขา มันจะเป็นปีทองของสตรีทฟู้ดที่มีความชัดเจนบางอย่าง เราเรียกว่า specialty street food แล้วกัน อันนี้ผมนิยามศัพท์ของผมขึ้นมาเอง สตรีทฟู้ดบ้านๆ แต่รสชาติกระบวนการทำต้องไม่บ้าน และราคาขายไม่ใช่ราคา 6-70 อีกต่อไป ผมว่าเทรนด์เนี่ยจะเริ่มมา เราจะเริ่มเห็นตั้งแต่ตลาดอะไรล่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเรามีทองสมิธที่ปกติก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ 20-30 แต่ทองสมิธหัวละ 400-500 บาท เราเริ่มจะเห็นการ transform ของข้าวซอยที่กลายมาเป็นข้าวโซอิแล้วก็เปิดตลาดยอดขายหลักเป็น 10 ล้านต่อเดือน สามารถขยายไปเปิดสาขาในต่างประเทศได้ด้วย ข้อดีของสตรีทฟู้ดอย่างหนึ่งคืออะไร มันสามารถขยายสาขาได้ทั่วประเทศ เพราะคนทั่วประเทศไม่ต้องสื่อสารว่าส้มตำคืออะไร ก๋วยเตี๋ยวคืออะไร ข้าวขาหมูข้าวหมูแดงคืออะไร แต่เขามองหาสิ่งที่มันเฉพาะเจาะจงไปมากขึ้นมากกว่า ฉะนั้นโอกาสของตลาดสตรีทฟู้ดผมว่าน่าจะยังค่อนข้างสดใส แต่ต้องเป็น specialty street food ถ้าเกิดผู้ประกอบการคนไหนที่ทำธุรกิจร้านอาหารสตรีทฟู้ดอยู่แล้ว ไอเมนูเดิมๆอ่ะผมว่าคุณก็ขายไป เพราะว่าคุณอาจจะมีตลาดที่เขาไม่สามารถจับจ่ายในราคาที่สูงได้ คุณยังทำต่อไป แต่คุณอาจจะต้องแบ่งเวลาส่วนหนึ่ง ขึ้นมาเรียนรู้เรื่องกระบวนการทำอาหารที่มาวัตถุดิบเรื่อง R&D และกลับไปหา pain point ว่าอะไรที่เราสามารถยกระดับวัตถุดิบของเราให้ดียิ่งขึ้น ถ้าเราลองสังเกตปัจจุบัน สมัยก่อนข้าวคือข้าวอย่างมากก็มีแค่ข้าวหอมมะลิ แต่เดี๋ยวนี้ร้านอาหารไทยบางร้านเขาคัดเลือกพันธุ์ข้าว เราเริ่มลงไปลึกตรงนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ และลูกค้าเองก็มีความลึกในการเสพเรื่องพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน ฉะนั้นจะทำแบบเดิมก็ได้ แต่ถ้าทำแบบเดิม คุณยังทำมาตรฐานแบบเดิม แต่ลูกค้ามีมาตรฐานที่สูงมากขึ้น คุณจะกลายเป็นร้านที่ต่ำกว่ามาตรฐานของลูกค้าทันทีนะครับ ข้อที่ 2 คือ healthier food อันนี้ผมก็คิดขึ้นมาเองอีก เรามักจะคิดว่าตลาด healthy คนมากิน healthy แน่นอน แต่เอาจริงๆอะร้านอาหารประเภท healthy restaurant หรือ healthy food ก็ยังไม่ได้เติบโตขนาดนั้นนะ แต่สิ่งที่คนมีconcern มากขึ้นคือ คนอยากมีสุขภาพที่ดีมากขึ้น ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำร้านอาหารอะไรก็ตาม อาหารของคุณมันทำให้คนรู้สึกว่าเขามีสุขภาพดีขึ้นได้คำว่าสุขภาพดีขึ้นกับรู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้น มันอาจจะไม่เหมือนกัน100%ทำให้ร้านบุฟเฟ่ของคุณมัน healthier มากขึ้น ทำให้ร้านกะเพราของคุณมัน healthier มากขึ้น ทำให้ร้านขนมของคุณมัน healthier มากขึ้น ผมว่าตลาดนี้คนจะเปิดใจมากขึ้น ไม่ใช่ healthy food แต่ healthier food นั่นหมายถึงคุณก็ต้องไปดูแล้วว่าอาหารที่คุณทำอ่ะจะทำให้มันดีต่อลูกค้าในมุมสุขภาพมากขึ้นยังไง อย่างร้านสลัดที่ดังในประเทศทุกวันเนี่ยมีอยู่ 3-4 แบรนด์อ่ะเขาไม่ใช่ร้านสุขภาพนะ เพราะถ้าร้านสุขภาพเลยเนี่ยน้ำสลัดต้องไม่ใส่แน่นอน ต้องไม่ขายเครื่องดื่มพวกน้ำหวานที่ใส่ไซรัปหวานๆแน่นอน แต่นั่นน่ะแค่ได้กินร้านพวกนี้คนก็รู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นแล้ว ฉะนั้นคุณจะเป็นร้านอาหารอะไรก็ตาม แค่คุณลองคิดในมุมว่าทำยังไงที่จะลดหวานให้ลูกค้าได้ทำยังไงถึงจะลดโซเดียมได้ทำยังไงถึงจะเพิ่มคุณค่าสารอาหารได้ ผมว่าเหล่านี้โอกาสที่มันจะเป็นเทรนด์แล้วลูกค้าเปิดใจให้กับเรามากขึ้นอย่างแน่นอนครับ ข้อต่อมาหมดยุค economy of scale แต่เป็นยุค economy of style จริงๆ มันยังมีอยู่ แต่มันเป็นหน้าที่ของแบรนด์ใหญ่เท่านั้น เราจะได้ต้นทุนที่ถูกมากๆ ต่อเมื่อเรามีvolume ในการสั่งซื้อมากๆ ซึ่งถ้าเรามัวแต่มีข้ออ้างว่าก็ใช่สิ เนี่ยแบรนด์สุกี้แบรนด์ใหญ่เขามีvolume ซื้อหมูเป็นร้อยเป็นพันตัน เราก็เลยสู้เขาไม่ได้ อะไรที่มันจะทำให้มันเป็นข้ออ้างในการทำธุรกิจ และจะทำให้เราไม่เลือกทางที่จะสู้ มันไม่ถือว่าเป็นกลยุทธ์ธุรกิจ ฉะนั้นไอ้ economy of scale ในการที่เรามีvolume ต่างๆ เพื่อไปต่อรองซัพพลายเออร์ต่อรอง GP ซึ่งถ้าเราทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำไม่ต้องคิดว่าจะต้องไปแข่งกับเขาในมุมนั้น แต่เราลองมาสู้กับเขาใน economy of style หรือเปล่าทำยังไงให้สไตล์เราเด่นขึ้นทำยังไงให้ร้านเราเล็ก แต่มันต้องจี๊ดจานเล็กๆของเราเมนูน้อยๆของเราแต่รสชาติมันต้องโดดเด่น อันเนี้ยผมว่าจะเป็นกลยุทธ์ที่จะทำให้เราไปต่อได้ในอนาคต ฉะนั้นนะวันเนี้ยนอกเหนือจาก specialty food ที่อาหารคุณต้องมีความชัดเจน branding คุณก็ต้องมีความชัดเจน brand communication สไตล์การสื่อสารคุณก็ต้องมีความชัดเจน สีที่ใช้ในร้านคุณก็ต้องมีความชัดเจน รูปแบบการบริการรูปแบบการตลาดคุณก็ต้องมีความชัดเจน เพราะเมื่อไหร่ตัวตนคุณชัด สไตล์คุณชัด กลุ่มลูกค้าคุณชัด ราคาคุณจะได้มากกว่าคู่แข่ง แล้วคุณจะได้หลุดจากกับดักราคา และคุณก็จะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าแบบเราสู้ต้นทุนแบรนด์นี้ไม่ได้ เราลดราคาไม่ได้ เพราะมันติดเพดานแล้วก็ไม่ต้องเป็นลดเพิ่ม value บางอย่างด้วย economy of style ข้อต่อมา affiliate marketing ครับ การตลาดแบบพันธมิตร ที่ผ่านมาโมเดลธุรกิจแบบ affiliate marketing เนี่ยก็จะไปพวกสินค้าอุปโภคบริโภค gadget เป็นสินค้าที่มันไม่มีอายุอ่ะมันสามารถส่งไปไหนก็ได้ทั่วประเทศ ผมว่านะวันนี้คนไทยเคยชินและเข้าใจคำว่า affiliate marketing และคนไทยก็เริ่มรู้ว่าฉันเก่งอะไรฉันควรจะทำสิ่งนั้น ถ้าฉันเก่งผลิตฉันผลิตของให้ดีที่สุดถูกที่สุด แต่ถ้าฉันไม่เก่งขาย เอาคนไม่เก่งขายไป training ขายยังไงก็ตาม มันก็คงแค่พอเอาตัวรอดได้ แต่มันคงไม่ได้เก่ง แล้วก็partner กับคนที่ขายเก่งไปเลยสิณวันนี้โลกมันแบ่งคนเก่งออกจากกันละ คุณเก่งอะไรคุณทำในสิ่งนั้น แล้วหา partner มาช่วยกันทำในสิ่งที่คุณไม่เก่งดีกว่า วันนี้ธุรกิจร้านอาหารก็เริ่มเข้าใจสิ่งนั้น เราไม่เก่งการส่ง Delivery ไปถึงมือลูกค้าให้เร็วที่สุด เราก็partner กับแอป Delivery ฉะนั้นถ้าเรารับได้กับการที่เราถูกเก็บ GP 30% ถ้ามี Affiliate Marketing แล้วมีคนมาช่วยขายเก็บเรา 15 เราไม่ประหยัดขึ้นหรอ นะวันนี้ TikTok เขาเริ่มเปิด Affiliate ขาย voucher โรงแรมแล้ว ซึ่งถ้าโรงแรมสามารถขาย voucher ให้คนซื้อ voucher แล้วไปใช้บริการโรงแรมได้ทำไมร้านอาหารทำไม่ได้ แล้วคุณไม่คิดหรอว่า TikTok เขาไม่มองตลาดนี้ ฉะนั้นนะวันนี้เกิดขึ้นแน่นอนในการทำ Affiliate ผ่าน voucher ร้านอาหาร ฉะนั้นสิ่งที่ร้านจำเป็นจะต้องทำนะวันนี้ เรียนรู้การทำ Affiliate Marketing เรียนรู้ TikTok เรียนรู้ Short Clip หา value ตัวเองให้เจอ เพราะต่อให้เราลดราคาถึง 50%ถ้าสินค้าเราไม่มี value ในสายตาลูกค้า มันก็ไม่มีประโยชน์ที่คนจะหยิบไปขายถูกไหมเพราะมี 2 ทาง มันมีคนหยิบไปขายกับคนที่จะซื้อ ตราบใดที่สินค้าเราไม่เด่น ไม่มีจุดต่าง คนหยิบไปขายก็จะไม่หยิบไอคนที่อยากจะซื้อก็จะไม่ซื้อ ฉะนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณให้ส่วนแบ่ง GP เท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับว่าคุณทำสินค้าได้มีเสน่ห์และคู่แข่งทำเลียนแบบคุณไม่ได้มากแค่ไหนมากกว่า และนั่นแหละถ้าคุณเข้าใจเรื่องนั้น ต้นปีเรียนรู้เรื่อง Affiliate Marketing เรียนรู้โมเดลธุรกิจ และวันที่เขาเปิด Affiliate Marketing ในแพลตฟอร์มออนไลน์ เราจะพร้อมไปในตลาดนี้ก่อนคนอื่น ข้อที่ 5 น่าจะเป็นเรื่องโมเดลธุรกิจละ ให้เราอย่าโฟกัสแต่การขายใกล้ ให้เราโฟกัสการขายไกลด้วย การขายใกล้คืออะไร ธุรกิจร้านอาหารคือธุรกิจที่ต้องมีหน้าร้าน แล้วก็ ทำการตลาดเพื่อดึงคนเดินทางมาที่หน้าร้านเพื่อปิดการขาย พอวันหนึ่งลูกค้าเดินและฉันเดินด้วยนิ้วโป้งแทน ร้านอาหารก็เลยต้องเดินไปหาลูกค้าด้วยนิ้วโป้ง แต่ตอนเวลาส่งของเราก็ไม่ได้เก่งพอที่จะส่งของด้วยตัวเอง เราก็เลยต้องมีแอป Delivery เป็นคนกลางในการส่งของไปหาลูกค้า แต่ต่อให้เราบอกว่าเราขายใครก็ได้แล้วนี่หลังจากนี้ไอ้คำว่าใครก็ได้มันถูกต้อง แต่มันมีอีกคำหนึ่งใครก็ได้ในรัศมีที่เขาสามารถสั่งได้ใกล้ด้วย นั่นหมายถึงว่าต่อให้ร้านอาหารคุณจะสามารถขายคนได้ทั่วประเทศ แต่มันไม่ใช่คนทั่วประเทศจะกดสั่งแอป Delivery คุณแน่นอน ถูกปะฉะนั้นโดยเฉลี่ยก็จะมีรัศมีไม่เกิน 3-4 กิโลเมตรรอบๆร้านคุณ นั่นเขาเรียก coverage area พื้นที่หาลูกค้าของคุณจะอยู่ใน 3-4 กิโลเมตรรอบร้านคุณเท่านั้น นั่นหมายถึงถ้าคุณต้องการเพิ่มยอดขายเยอะๆ สุดท้ายมันก็ต้องการ investment ก้อนใหญ่ในการไปเปิดสาขาตามที่ต่างๆ ต่อไปเรื่อยๆ เหล่านี้เขาเรียกโมเดลของการขายใกล้ ซึ่งผมว่าปีหน้าอาจจะไม่ใช่ปีทองของการขยายสาขาในรูปแบบของ physical shop อีกต่อไป แต่มันอาจจะอยู่ในรูปแบบคือคุณทำหน้าร้านเหมือนเดิม แต่คุณไปดูซิว่าด้วยจุดยืนของแบรนด์ ด้วยเมนูที่คุณมี คุณสามารถต่อยอดเป็น retail product อะไรออกมาได้บ้าง ที่มันอยู่ใน packaging ขายของเหมือนอยู่ตามพวก modern trade อะไรทั้งหลายเหล่านี้แล้วสามารถส่งไปหาคนทั่วประเทศได้เหล่านี้คือเรียกว่าโมเดลของการขายไกล เราจะมีfixed cost เท่าเดิมคือหน้าร้าน แต่เราจะเพิ่มโอกาสการขายได้มากขึ้น แต่การที่คุณจะสามารถเปลี่ยนโมเดลจากการขายหน้าร้าน เป็นการขายแบบ retail shop ได้ mindset คุณต้องเปลี่ยน โครงสร้างต้นทุนคุณต้องเปลี่ยน แล้วสินค้าของคุณต้องโดดเด่นมากพอ branding ของคุณต้องชัด มันมีแบรนด์หนึ่งที่ผมชื่นชอบมากคือ Summer Coffee Summer Coffee เป็นร้านกาแฟร้านหนึ่งที่จังหวัดอยุธยา ซึ่งรายได้หลักของเขาวันนี้ไม่ใช่หน้าร้านอีกต่อไป แต่คือการขายเมล็ดกาแฟที่ดีไซน์สวยงามไปทั่วประเทศผ่านแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซซึ่งเมล็ดกาแฟจริงๆอ่ะเดินไปร้านกาแฟหน้าปากซอยก็มีเมล็ดกาแฟขาย แต่ทำไมลูกค้าต้องยอมกดสั่งในร้านที่อยู่ข้ามจังหวัด เพราะเขาซื้อแบรนด์ครับ เขาไม่ได้ซื้อแค่ตัว Product อย่างเดียว ฉะนั้นใครที่จะทำเรื่องนี้ได้ดีต้องรู้จักการสร้างแบรนด์ ผมว่าปีหน้าจะเป็นปีทองแห่งการสร้างแบรนด์ ซึ่งการสร้างแบรนด์ไม่ใช่แค่การออกแบบ packaging ให้สวยงาม แต่คือการสร้างประสบการณ์และภาพจำที่มีเราคนเดียวเท่านั้นที่มีแบบนี้และคนอื่นไม่มี และข้อสุดท้ายคือการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อลดต้นทุนณวันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเศรษฐกิจปีหน้าจะไม่ดี การเพิ่มยอดขายแต่ละบาทอาจจะเป็นเรื่องที่ยาก ฉะนั้นมันอาจจะต้องกลับมาดูในมุมของการลดค่าใช้จ่ายละ แต่ลดค่าใช้จ่ายยังไงที่ไม่ลด quality service แล้วก็ quality ของ Product นั่นคือการลดกระบวนการที่ไม่จำเป็นหรือเรียกว่าพวก lean management ทั้งหลาย ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่เราสามารถลดการทำงานซ้ำซ้อนหรือการทำงานที่ไม่จำเป็นได้ คือการใช้สิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยี อันนี้คือเป็นข้อดีของผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารนะที่เรามี บริษัทเทคโนโลยี บริษัทสตาร์ทอัพที่สร้างนวัตกรรมหรือแพลตฟอร์มอะไรขึ้นมาช่วย SME ในการจัดการร้านได้เยอะมาก แต่ก็เป็นโชคร้ายของร้านอาหารที่เรามักจะไม่รู้จัก แล้วก็เลือกที่จะยังไม่ใช้ ปัจจุบันเรามี POS ที่ตัดสต็อกทำทุกอย่างคิดคำนวณค่าแรง เก็บข้อมูลลูกค้าทำ CRM ได้หมดเลยในราคาหลักพันกว่าบาทอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ใช้ เรามีหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหาร ที่สมัยก่อนหุ่นยนต์ค่าเช่าเดือนละหมื่นกว่าบาทณวันนี้หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารเริ่มต้นเดือนละ 6,000 บาท ไม่ขานไม่ล้าไม่สายไม่ทุจริตไม่นินทาเจ้านาย เราก็ยังไม่ค่อยใช้ เรามีเทคโนโลยีที่ลดการบริการของพนักงานอย่าง QR scan เมนูทำให้ลูกค้าสามารถสั่งเมนูได้เองส่งตรงไปที่ครัวเลยได้ เราก็ยังไม่ค่อยเปิดใจใช้ เหล่านี้จริงๆ ประเทศไทยเรามีเทคโนโลยีเยอะมากรวมไปถึง ChatGPT หรือการเติบโตของ AI ที่ร้านอาหารเองก็ยังเป็นธุรกิจที่ปรับตัวเข้ากับยุค AI ได้ยากที่สุด มันอาจจะถึงเวลาละ เราอาจจะต้องเริ่มมาคิดเรื่องเทคโนโลยีพวกนี้มากยิ่งขึ้น มันไม่ใช่ทำเอาเท่ มันไม่ใช่ทำเอาเพื่อประหยัดต้นทุนไปอย่างเดียว แต่ทุกอย่างที่เราใช้เทคโนโลยีเราต้องคิดเสมอว่าลูกค้าจะได้อะไร นั่นคือ customer first เมื่อลูกค้าได้แล้ว เราช่วยพนักงานให้ทำงานสบายขึ้นหรือเปล่า employee second และสุดท้ายถ้าลูกค้า win ประสบการณ์ดีขึ้น พนักงานทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หุ้นส่วนหรือเจ้าของธุรกิจจะได้เองเขาเรียก shareholder third ฉะนั้นจำไว้เลยไม่ว่าเราจะใช้เทคโนโลยีอะไรก็ตามที่เข้ามาช่วยในการทำงาน customer first คิดถึงลูกค้าก่อน employee second คิดถึงพนักงานอย่างที่ 2 และ shareholder third นี่คือวิธีคิดของธุรกิจคนจีนที่ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาจะคิดถึงเรื่องนี้เสมอ ฉะนั้นวันนี้เปิดใจเรียนรู้ทุกอย่างที่เข้ามาแข่งกับเรา การที่เขาเข้ามาแข่งกับเราได้ แสดงว่าเขาต้องมีอะไรดีสิ เพราะเขาเป็น newcomer ในตลาด เราอย่าเสียเวลาไปต่อต้านหรือมองอคติในมุมลบอย่างเดียว มองในมุมเรียนรู้จากเขาไปด้วยว่าการที่เขามาทำแบบนั้นได้ เขา offer อะไรที่เราทำให้ไม่ได้ เขามีบริการอะไรที่เราไม่มี เขามีเทคโนโลยีอะไรที่เราไม่เคยทำ เปิดใจเรียนรู้ทดลองทำและนั่นจะทำให้เราติดอาวุธทางการแข่งขันได้มากยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นประมาณสัก 6 ข้อที่พอจะนึกออกแล้วก็รีบอยากจะมาแชร์ ทุกคนคร่าวๆ แต่ผมเชื่อว่าเอาจริง ๆ แล้วมันคงมีอีกเป็น 10 ข้อแหละ แต่ถ้าเกิดแค่เราทำ6ข้อนี้ได้ดี ผมว่าปีนี้ก็จะเป็นปีที่เรายังพอที่จะปรับตัวเพื่อไปต่อกับตลาดได้ แต่ถ้าเราทำ product ของเราดีอยู่แล้ว เรามีฐานลูกค้าประจำนั่นถือว่าธุรกิจคุณโชคดี แต่ถ้ามันไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันเริ่มเห็นทิศทางที่มันไม่ดี ลองหันมาปรับตัวกับโลกใหม่ ผมว่าอาจจะทำให้เราเห็นทางไปต่อได้ ซึ่งในปีนี้เองทางต่อเพนกวินเองก็คงจะมีการปรับ business model หลากหลายเหมือนกัน เพราะเรารู้เหมือนกันว่ามันไม่ได้เฉพาะตลาดร้านอาหารที่เปลี่ยนไป ตลาด media landscape มันก็เปลี่ยนไป ตลาดทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด อะไรที่ทำให้เรามาถึงทุกวันนี้ผมเชื่อว่า 2-3 ปีนี้มัน shift ทุกอย่างมัน shift ความเชื่อพฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนบริบททุกอย่างเปลี่ยนเงินในกระเป๋าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปจ่ายในมุมอื่นหมดเลย ฉะนั้นเงินมันไปอยู่ที่ไหนเราต้องวิ่งตามไปอยู่ตรงนั้นให้ได้ ในโมเดลของต่อเพนกวินก็จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ เราจะไม่ได้ให้ความสำคัญกันในออนไลน์อย่างเดียว เราเชื่อว่าปัจจุบันออฟไลน์ยังเป็นเรื่องที่สำคัญ มันคือการเชื่อมต่อระหว่าง O2O ออนไลน์ to offline ฉะนั้นหลังจากนี้ต่อเพนกวินนอกจากจะมีออนไลน์ เราจะมี on ground เราจะมี on book เราจะมี on class เราจะมีหลายอย่างเพื่อทำให้คนได้มีประสบการณ์มากที่สุด ก็อยากให้ติดตาม activity ของต่อเพนกวินไว้ด้วย แล้วก็มีนาคมนี้ขออนุญาตโปรโมทก่อน อีเวนต์แรกประจำปีของต่อเพนกวินจะเป็นอีเวนท์ที่ไม่เคยมีใครจัดอีเวนต์แบบนี้ในประเทศไทยขึ้นมาก่อน คือเป็นอีเวนต์ธุรกิจกลางคืนครับ เป็น B2B ธุรกิจกลางคืนที่ชื่องานว่า Damn Expo ย่อมาจาก Dining and Mixology Networking Expo เป็นงานที่เราจะรวบรวมผู้ประกอบการร้านอาหารกลางคืนมาไว้ให้มากที่สุดในประเทศไทย และมี solution เพื่อมาตอบโจทย์และช่วยเหลือธุรกิจเขา ก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับ งานนี้จะจัดขึ้นที่ week ที่ 3 ของเดือนมีนาคม ประมาณการไว้ที่ MCC Hall The Mall บางกะปิ เที่ยงวันยันเที่ยงคืน แล้วมาเจอกันได้เลยครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความพร้อมในการที่จะสู้ต่อในปี 2025 นี้ครับ